สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ ADA นะครับเหรียญ Chainlink นะครับเพิ่ม Chainlink มาอีกตัวหนึ่งนะครับว่า บั้นปลายมันจะวิ่งไปถึงไหนนะครับ มาดูกันที่ ADA กันก่อนเลยนะครับ 25% ใหญ่นะครับ 0.798 นะครับใครจำได้นะครับใครมาลองแถวนี้ตอนนั้นก็รวยไปแล้วไปย้อนดูคลิป ADA ได้เลยนะครับ นะก็เราชี้เป้ากันก่อนที่มันจะเกิดอยู่แล้วนะครับนะใครเชื่อมาก็ได้กำไรไปนะครับแต่บางครั้งเชื่อผมเยอะไม่ได้นะครับก็ลองดูกันหลายๆคลิปละกันนะครับว่าอย่าง ADA up นะครับบางครั้งทุกอย่างทุกเหรียญมันไม่ได้ขึ้นภายในคลิปเดียวที่โพสต์ลงไปปุ๊บแล้วมันจะขึ้นปั๊บเลยนะครับนะเราก็ต้องใช้เวลาการรอนะครับ 3-4 วัน 10 วัน 10 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เวลานะพอสมควรนะอันนี้ชี้เป้าไป ADA up นะครับแถว6 ดอลนะครับประมาณ6 ดอลเนาะปัจจุบันขึ้นมา14แล้วนะครับถือว่ากำไรเยอะแยะมากมายแล้วนะครับเนาะแต่ก็ใช้เวลาพอสมควรแหละนะครับส่วนตอนนี้นะครับเรามาพูดถึง ADA เนาะ ใครที่อยากจะทำกำไรก่อนนะครับเพราะกลัวว่าขึ้นไม่ถึง75หรือเปล่ามันจะนานไปหรือเปล่านะครับสำหรับ ADA ธรรมดานะ ADA USDT นะครับ ก็แถว 1.369 นะครับถ้าใครอยากจะปล่อยก่อนก็ปล่อยได้ตรงนี้นะครับและเดี๋ยวไปหาจุดย่อเข้าใหม่ก็ได้นะครับส่วน ใครที่ตกรถนะครับอยากจะมารับ ADA ธรรมดานะครับ spot ละกันเนาะถ้าเป็น future ก็ต้องหา จุดเข้าที่มันย่อสุดก็คือจุดเนี้ย 0.1.081 นะครับถ้ามันหลุดไปกว่านี้เราไม่ต้องเข้าละนะครับ แต่ถ้าใครเข้า spot นะแถว1ดอลลงมาจนถึง 0.7 เนี่ยเป็นราคาที่ ชี้เป้ามานานแล้วนะ ตอนนี้ก็ถือว่ารับทันอยู่แหละนะครับ 1.1 ก็ยังถือว่าไม่แพงนะครับ ก็รับไปก่อนนะประมาณ 2-3 เดือนเงี้ยกับตัวยาวๆนะเราอาจจะได้เห็นราคาไฮเดิมหรือว่าประมาณ 2.3 เนี่ยของจริงมันต้องกลับมาอยู่แล้ว 2.3 นะ 75% ใหญ่นะครับเนาะในทรงกราฟแบบนี้นะครับนะสำหรับ ADA เนาะถ้ากับ 2.3 เนี่ย ADA up มันจะไปที่ไหนนะครับ 2.3 เดี๋ยวมาดูครับ นะ 2.3 วันที่ 10 พฤศจิกายนปีที่แล้ว มันทำกราฟไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน นี่แถวนี้เลยนะครับ130 ดอลนะครับเนาะก็คือยังอีกนานนะครับกว่ามันจะมาที่นี่ได้ไม่ใช่มาในวันเดียวหลังโพสต์คลิปนะครับเนาะ ก็ โอ้ย43ก็หรูแล้วนะขายแถว43 45ก็หรูแล้วนะครับเพิ่งลงมาจากเนี่ยวันที่18มกราเนี่ยถ้ามันกลับมาตรงนี้ก็หรูแล้วนะครับแต่ถ้าใครจะรอ123 124ก็ได้นะครับก็รอกันไปอันนั้นเป็นจุดขายอยู่แล้วนะครับถ้าลุ้นทะลุได้นะค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับสำหรับใครที่ถือมาทันนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะสำหรับเหรียญ ADA Up นะวันนี้เราจะไปเปิดแผนลิงก์กันนะครับนะแผนลิงก์มาดูกันนะครับนี่ ลิงก์เดี๋ยวหาจุดย่อเอานะครับเพราะว่าเป้า 25% นะครับ มันอยู่ที่ 13.51 ประมาณ 13-14 เนี่ยนะครับอาจจะลงมาที่ 14 ครึ่งก็ได้นะ 14.5 นะแถวเนี้ยถือว่าเป็นราคาน่ารับนะครับสำหรับ Chainlink นะบ้านปลายนะ 75 อยู่ที่39 ดอลเลยนะครับ39 ดอลเนาะ ก็ น่าจะรอต้องรอกลับตัวแหละตัวนี้ถือว่าลงมาหนักเดือนตัดด้วยนะครับ MA เดือนตัดด้วย นะอาจจะขึ้นนะขึ้นไม่เยอะ บางทีอาจจะไม่ถึง39แต่ว่าเราจะไปซื้อตัวนี้ ถ้าเราจะไปซื้อแบบฟิวเจอร์นะมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ แต่ก็น่าเสี่ยงนะครับแต่ก็ลองดูแล้วกันนะแต่ผมจะชี้เป็นเป้า spot แล้วกันนะครับซื้อ15นะครับเอาไปขายแถวถ้า คือ75เอาไปขายแถว17 18แล้วกันนะถ้าเป็นเล่นสั้นนะครับ แต่ถ้าเล่นยาวอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือ10 13 14 15นี่ไปนะครับไปปล่อยแถว 30 หรือ39แต่30เนี่ยเป็นจุดหน้าปล่อยละนะครับ มาดูเหรียญ Link Up กันนะครับนี่ Link Up นะครับ โอ้โหถือว่าโอเคแหละดูดีแหละนะครับถ้ากลับแค่ช่วงต้นเดือนมกราที่ผ่านมาที่มันเพิ่งลงมานะครับ1ดอลเลยนะครับ ตอนนี้มา 0.117 นะครับ 0.17 นะครับย้ำเลยนะครับ 0.17 เองนะครับถ้าขึ้นไป1ดอลก็ประมาณ8เท่าตัวนะครับสำหรับลิงก์นะครับเนาะถ้าใครยังเชื่อในโปรเจกต์ของลิงก์หรือว่าทรงกราฟของผมนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับผมไม่ รับประกันความปลอดภัยนะลองบริหารความเสี่ยงกันดูนะครับแต่ส่วนตัวผมจะดู Link Up กับ ADA Up ไปแล้วนะครับส่วนตัวนะครับดูละนะ ส่วนตัวดูตรงนี้ก่อนนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับเกี่ยวกับเหรียญอัพนะมาสอบถามผมได้เนาะในกลุ่มผมก็จะชี้เป้านอกรอบให้นะบางครั้งในคลิปมันก็มีไม่หมดนะครับเนาะ นะมาพูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับในกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแค่มันเป็นกลุ่มที่ผมสร้างมาเพื่อชี้เป้านะครับชี้เป้าให้นะครับส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่อง เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะต้องฟังหูไว้หูบางครั้งผมก็ฟุกแหละนะครับประมาณนี้แหละเนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ